สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะตอนนี้สุข่อยกสิพากันไปอันซื้อมักสลีบ่อนซาแมงปอเพิ่นไปซื้อกันเลยพี่น้องกะสบิวกะบ่ได้ไปจักเทื่อเนาะกะมื้อนี้สาวแมงปอกะพาไปเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นคนขับรถเนาะ
เป็นโชเฟอร์
เอาเอาเฮ้ยคือบ่โง่อันนี้
ทางลงก็ได้
ทางลงเลยเนาะพี่น้องอันนี้
หลายปีแล้ว
เรานอนนานะ
ก็ มาตอนเช้าตอนแรงแล้วก็มื้อนะ
เออ
เอางัวไปเลยนะแม่
จักเลย งัวโตมาจัก
เมื่องัวเองบ่
จักเลยเมื่อเราได้สะพายปลาไหลฉันคือมาเอง มือสโตปลาไหลอ่ะดิ
มันมาบ่จากมาเองมันนะ
เออหนทางลงขักนี่เนาะเฮ้ยอันนี้
หักบ่
เออ เป็นทางลงขักอะไร จักว่าเบิร์ดหรือบ่จักเลย
ตั้งแต่จักมีหรือบ่ได้เนี่ย
ยันเราเก็บเบิร์ดหรือบ่จักเนาะ
ตามมา เออ
มาแฮวแล้ว ร้านโพสเนาะ ได้เห็นเขาจะโพสอยู่
เราสวนละ ได้กับสวน
บ่ได้ก็กลนเอากกมันเมื่อ <laughs> นี่สวนเพิ่นพี่น้อง
ลงออกเลย
กล้วยลูกตองแหน่งตองแหน่งอยู่
เสียหน้ากับตอนหัก
บ่ได้มักสลีค่ะ
รีบแก่
โอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอาไปขายมาซื้อนี้
อืม ผู้หญิงนะเนี่ย
ตาย
โป้
ตูดีดง
ตุ้ยสำเองเลยเฮ้ย
<laughs>
ตูดีดง
นี่ผู้สาวน้อยพี่น้องสาวมักสลี
ดังเขิน มึงดังเกิน
มักชลี่ใช่ไหม มักชลี่บิดแต่เมื่อน่ะผูก
<laughs> ผู้สาวโป๊บเลยผู้
เอาไปขายบางชัน
เอ้ยเด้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 อื
มันยังพันแก่
ม สิแม่นว่าเพิ่นอ้วนเนาะ มันบ่แก่ช้ำมาโกย
บิด
เอาเบิดละ
มือใดวะ บิดมือเดเองเอามือบางชันช่องสอบ
ปอ
บอ
<laughs>
เมื่อเมื่อใครผู้ช่องชอบ
เออ
มาแฮวเฮาเฮ้ย
บางชันช่องสอบกกมันชื่อได้นะคะ
ปืน
อืมสิแม่นว่าเพิ่นตู้อีเนาะ
เรือบ่จักหมาก อืม
ผู้สาวลูกไผน่ะ ลูกนักตายบ่
อืม
หรืออีตาตูน
ลูกตาตุ่ม ลูกตาตุ่ม
ลูกสาวตายพี่น้องนี่จะได้แม่เพิ่นก็เห็นแล้วนี่
อืม
อยากนอนมานอนจากเถื่อ
คือบ่นอนนาบ่ อยากน้ำพื้นน้ำไผบ่
ยาก มันหายกลางคืนไฟก็บ่มี
หันนั่นหันนั่น
<laughs>
ไปยิกลูกกับเจ้ายายอันนี้
อยากนอน
สำเมงปอบโอ้เพิ่นเปลี่ยนสีผมมาได้พี่น้องเอ้ย
เออลืมเบิ่ง
<laughs>
ไฟก็บอกว่าให้เปลี่ยนสีดำสีดำ
หน้าดำเลย
มาผิดชอบโลดผู้ได้บอกค่ะ
หน้าดำแม่กะลี
ผู้ได้ก็บอกว่าสีดำบางคนว่าย้อมสีดำหนาคือเท่าแห้งมาผิดชอบโลด มาผิดชอบด่วนเลยอ่ะ
โกยห้าสิบเอ็ดได้บาทนี้
มาตักแหล่
ไปโกนเอาโคกมันมือ
เห็ดเห็ดบ้าน
พ่อจะเอามาต้มกินว่าสิมาแต่วานนี่ผู้ได้มาซื้ออะ
วานกับท่านเก่าวาน
เนาะ
ชื่อนี่ขาย
อืม โอ้เฮ้ยมากินเพิ่นมากินข้าวเปียกเลยเนาะนี่
กัดตัวอยู่ ตัวก็กินได้เคยหน่อยใหญ่ๆจำบัง
บ่ มาครั้งแรกนะพี่น้องเลยอันนี้ ตอนเป็นปอมาดู
<laughs> มากินดู ทอน
ก็มักถั่วนางงามมักถั่วบิดเลยนะสะ ตำมาหุงด้วยนะเฮ้ย
งามผักกะลีเนาะ
ใหญ่ด้วยนะน้อง
ผัก บัวละพา
หอม
อืมเบี้ยมังคุงไว้ให้เองเด้อเฮ้ย
โตกระปุกดอก
พอได้ไปปลูกอยู่แถวนา
พอหมดขึ้นลาย
งามอะไรพี่น้อง
เหี่ยวไปเลย
ผู้ได้ดูกับผู้ได้ได้เนาะ
พุดขี้ข้านคือเฮาก็บ่ได้ดอก
เฮาบ่เป็นขี้ข้ายังว่าถึงเวลาฮะ
ยังบ่ฮอดเวลาว่ะ
ไม่ใช่มักผักสลีหักเลย
นั่ง
เดี๋ยวไปหักมักสลี โอ้ยยายมันตอบแดดไปจ้ะ
มันขึ้นกับเบ้าหน้า
โอ้โหไม่อยู่สี่หาพัก
เบาหน้าทันที ไม่ได้ชื่อมันหักเห็นไหมคอยไปจีฮู
หักแล้ว
คอยบริจาคใด
ยังว่ามันเลือดสามสี่หมากมันมันมันไม่หยบแห้งทำได้
อยู่ จนคนหักเอา
คือเหี่ยวไปเลยกกมัน
แนมหมากเสร็จแล้ว
เหี่ยว
แบบได้หมากมันสุก
มันพอน้ำเหรอ
คือเอาหมากมันอ่อน
ได้หมอยมันดำหมดแล้วนี่
ดำก็ดำมาถัก
ดำค่ะครูบอก
หมอยมักสลีเด้อพี่น้อง
มักสลีก็มีหมอยเนาะ หมอยมักสลีสปอพาเอิญหอยหมอยมักสลีให้
จักแล้ว
เราเอาไปไหนก็แก้เอง
ได้หมากนะแก่แล้วด้วยค่ะ
เขาละพาห้อง
แก้
แก่อะไร
เน่เบิ่งตามดีกว่าฮะ
มันเหลือแต่ก๊อกมันถือๆยังไม่ทันได้ตัดไปให้งัวกิน
แล้วก็หัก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 
<laughs>
มันแก่แล้วอันนี้นะ
อันนั้นด้วยสะ
หมอยมันจะตายเลยพี่น้อง
นานอย่างเลย
เออนี่ นี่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  ก็เท่านั้นละไปหั่นกันน้อยๆนะ
เอาเมื่อต้มกินกับซามิงปอมือแรงพี่น้อง ไปชายต่อให้เราไม่ใช่บันเบิ่เลย
พี่พี่พี่
มันเที่ยวบ่
อันนี้บ่แก่บ่อันนี้ฮะ
น้ำมันต้องหลบมัน
ปูปูกะเริ่มขี้คาดเลยพี่น้อง เริ่มบ่อยากโคตรเลย ห่วยค่ะ
ก็เบิดคำนี้แหละไก่หันมากระบอกนั่นน้อยๆ
มันหอยเบิดนี่ก็สิฮักเบิดเลยได้นี่
เออ
เออ
อันนี้ได้จ้ะเฮ้ย
อันนี้สิแกะขึ้นมันยังเป็นสีน้ำตาลอยู่
เฮ้ยอันนี้ได้จ้ะ
ได้อยู่เป็นไงคะ
ฮักเลยเฮ้ย
แล้วแต่เด้อหักเอาเองใหญ่ไปใหญ่ไปจ้า
บุย
บ่แล้วบ่ได้ตีดอกใหญ่น้อยก็ได้
คะแนนหมูขายให้บ่ <laughs>
ให้หมูขายให้ งามอะไรพี่น้องปีหน้าข้อยก็สิปลูกคือกัน
กินไป กินหมดกินหมด
ให้ใหญ่เนาะเฮ้ยบนน้ำเองมันอัน
นี่ได้อยู่แล้วว่าอันนี้ก็ได้
เออได้เยอะ
แต่มันหักบ่ดำแหง
เอ้ยจะเกี่ยวกับเพชรกับดำบ่ดำ
ในมันบ่ถึงด้วยค่ะมันบ่ดำ
บ่ตื่นก็ ติเจ้าของน้องเจ้าของอันนี้
อันนี้มันยังบ่ทันเป็นสีดำ
อ๋อเองเอาหดใบมันเฮ้ย
เหี่ยวไปแล้วน้ำหดฟองฟูวันนี้ก็ได้
เอาไปโลด
เบิดแล้ววะ
แล้วมามาก่อนมันจะได้หยา
อืมได้จักหมากมันสองสี่ได้หกหมากนึง
ได้เบียร์ผักบุรพา
เบี้ยมันน่านี่ค่ะ
อืม งามค่ะกะลีเนาะ
เก็บโคตรแล้วพี่น้อง มัดเอาไป
ตำบักหุ่งเด้อเฮ้ย
หมากเขาได้ขาย
ไม่ทัน
อ่อนคักอะเลยอืมเด็ดปุยปุยเฮ้ย
น้ำตำมะฮุงมีลายบ่
เด้บักหุ่ง
บ่นะอันใบหมากอันนี้มีลายบ่ใบ
เด่น
เท่านี้แหละ
โอ้ นานางลงได้สะเออ
หมดกินเบิดละ
นานางลงก็ยัง กินบ่ละบ่จักเลย
มีสบ่
อ๋อตอนนักกุกบักใหญ่นะเดี๋ยวค่อยไปดำนา
ยังบ่ทันดำอุตุ่มอยู่เขามันดำอุตุ่มแล้วมันสิเต็มนี่คือตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังนะ ตัวนี้น่าที่มีนางหลาย
ตรึงตึงตรึง ได้เลยเนาะพี่น้องสองสี่หก แต่ยังบ่ได้ฮู้ราคากับบิดของกระเจ้าแล้วค่ะกระเจ้าว่าแสนหนึ่งก็ต้องได้จ่ายพี่น้อง เพราะว่าเฮาฮักเลย ก็สะออนมักเพชรนี่ได้งามอะไร
จำเป็นแล้วบ่ เนาะ
เพชรข้าวปุ้นได้เนาะเฮ้ย ซีมในเด้อมักสะทวน
<laughs> ชีพนี่เด้อบักถั่วนะ งามคักอะลีน่ะ
เพชรเหงือกข้าวปุ้นได้เนาะเฮ้ยมักถั่วนี่เนาะ
อืม อืม ถอนบ่ละดอกหัวผักบัวฮะ
พอนไปละ
มันมีกระพันขาวกับพันเขียวน่ะนี่ อันนี้คือขาว
สองแบบ
อืมเหี่ยวไว้เฮ้ย อืมหมากวะฮะ
ที่ว่าจะเหี่ยวขนาดผักบงแล้วงัวยังเขากิน
อืมเดี๋ยวบอกงัวกินผักบงฮะ อ๋อ นั่นนี่เด้อค่ะ
หมักทั่ว
ขายหมากอะไรเลยค่ะ
ท่านก็อยากแหละ
ฮะ
ยังบ่มีไม้ของเจ้าเลย
ผมมีเรื่องของโตแล้วเนาะ หมากห้าร้อย หมากห้าร้อยพี่น้อง ราคาปุจักราคาเขาเอาเมื่อไป
อืม
น่าลูกคนหายแล้ว
ผักลำไยก็เริ่มเป็นดอก
ไงข้างเนาะ
ตีนหลุด
จะไปเอามาจะใส่
ก็จะมันจกพายในตีนหลุดมันหัว
เออ
อย่าบอกแล้วว่าเอาของกระเจ้า
เขามาดุดแล้วมันน่ะเด้มันหัวแล้วเขาปา
ด้วยด้วยด้วย
อืม เหี้ย
นี่ก็โต
ว่าเลยแม่เท่าไรอันนี้ค่ะ
ที่พัน
ที่พันของพันอยู่ตัวหลุมค่ะ
ของก็
เราบขายป่ะ
ชิหมี่ตัวปลูกมันหลัง ตัวปลูกพร้อมกันนี่มันเบิดแล้ว ตึ้งตึ้ง
ขายเป็นสอบบ่มือนะ
ต้ม
บ่มือ
หมากจือเอาไปขายหมากสองพัน
บ้านคำชันน่ะนะ
ตัวน้อยๆเนี่ยก็ช้าหมากหา
เอามาต้มกินเนาะ
หักออกได้มันจิจาง
ทอนมาทอนมา อย่าบอกได้ว่าแม่ค้าบ่มีธงค่ะ
สิบพันกีบ สี่สิบบาท
โอ้
สี่สิบบาทยี่สิบบาทห้าพันไล่เอาชิเลย
ไรยาก
มันง่ายดี
เอ้ยเพราะว่าเงินบาทขึ้นแท้
มันขึ้นมันลง
ๆทำไปซื้อเครื่องมีแต่ไหลเงินบาทพี่น้อง
คันบ่ฮอดกะสิบกว่าบาทเอ้ยพอสิบกว่าบาทสามสิบบาทบ่
ใส่
สามสิบบาท
เพิ่นบ่มีถุงใส่ให้พี่น้อง แม่ค้ารุ่นใหม่ถุงก็บ่มี แถมก็ยังไปหาเอาเองอีก
ของแท้